สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรและก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวยโชคนะคะ วันนี้รวยโชคก็นำพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่วัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อัมไพวันนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านยางงาม ตำบลบงใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะคะ รวยโชคได้นำบรรยากาศด้านนอกนะคะ อยู่ทางด้านหน้าของวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ มีทุ่งนาเขียวขจีสวยๆนะคะ บรรยากาศสวยๆเอามาฝาก เราเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ดูจากด้านภายนอกก่อนนะคะ ภายนอกวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ด้านนอกสวยงาม เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปด้านในนะคะ เข้าไปด้านใน ดูบรรยากาศ รวยโชคพาชมบรรยากาศนะคะ วันนี้จะพาชมบรรยากาศของวัดสว่างธรรมบันดาลด้านนอกนะคะ ด้านนอก แล้วก็จะเข้าไปด้านในนะคะ ก่อนที่เราจะไปกราบนมัสการกราบขอโอกาสขอเมตตาปู่ท่านนะคะ อันนี้ด้านฝั่งนี้นะคะ ท้องฟ้าสวยงามนะคะ ที่มีพระแม่ธรณีนะคะ อยู่ด้านหน้า ขององค์หลวงพ่อพระงามนะคะ องค์หลวงพ่อพระงาม ก็สวยงามจริงๆนะคะ องค์หลวงพ่อพระงามเราก็กราบขอพรองค์หลวงพ่อพระงามนะคะ ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะคะ องค์หลวงพ่อพระงาม ของานได้งานนะคะ ส่วนมากก็เป็นหน้าที่การงานนะคะ ขอไว้ก็สำเร็จทุกคนนะคะ รวยโชคก็แนะนำนะคะ สถานที่สวยๆ หรือว่าตรงที่เรามากราบปู่ท่านแล้วก็มาสักการะขอพร ตรงจุดนี้ได้นะคะ องค์หลวงพ่อพระงามค่ะ อันนี้เป็นทางด้านข้างนะคะ ด้านข้างจะมีขอนไม้นะคะ ไม้ตะเคียนนะคะ ไม้ตะเคียนอยู่ด้านข้าง รวยโชคก็ขึ้นเบอร์โทรไว้นะคะ ท่านใดที่แอดไลน์มาพูดคุยสอบถามได้นะคะ เกี่ยววัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ เกี่ยวกับวัดสว่างธรรมบันดาล รวยโชคทราบ รวยโชคก็จะตอบคำถามนะคะ ถ้ารวยโชคไม่ทราบก็ขออภัยด้วยนะคะ รวยโชคก็ตอบไม่ได้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนนะ ทุกท่านนะคะ ที่ทำบุญมาณวัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อัมไพวันนะคะ นี่เป็นขอนตะเคียนคู่นะคะ ขอนตะเคียนคู่ เราชมบรรยากาศสวยๆ รวยโชคพาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ชมบรรยากาศก่อน ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านที่ร่วมบุญมาณวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะมากน้อยประการใดรวยโชคก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านมาณโอกาสนี้นะคะ ขอบุญกุศลที่ท่านได้ทำก็ขอให้กลับคืนสู่ท่านโดยฉับพลันทันใจทุกประการนะคะ ตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ขอให้ส่งผลให้เราในปัจจุบันนี้นะคะ สาธุสาธุค่ะ เดี๋ยวรวยโชคก็จะพา ชมบรรยากาศแล้วก็จะเอา ไป เดี๋ยวเราจะไปดูโชคลาภนะคะ โชคลาภ ปู่ท่านวันนี้ปู่ท่านก็เมตตาให้โชคลาภมานะคะ ให้โชคลาภมาแล้วรวยโชคก็ หยิบมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ หยิบมาฝากกัลยาณมิตรแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านของรวยโชคเหมือนเดิมนะคะ ดูซิว่ามันจะไปในแนวทางเดียวกันไหมกับ ที่ปู่ท่านเคย ปรารภไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความฝันของปู่ท่านนะคะ ความฝันปู่ท่านใครแปลได้อะไรแบบไหนยังไงนะคะ ก็เอามารวม กันกับ คลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็ น่าจะเป็น โชคลาภที่ชัดเจนพอสมควรนะคะ ชัดเจนพอสมควรนะคะ ปู่ท่านก็เมตตาเล่าความฝันนะคะ เล่าความฝันแล้วก็ มีธรรมะของปู่ท่าน โดยโชคก็ เอามาฝากนะคะ เอามาฝากทีนี้ก็จะเป็นโชคลาภนะคะ โชคลาภอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ปู่ท่านให้เมตตาให้มานะคะ โชคลาภอีกแบบหนึ่งโดยโชคก็เอามาฝากกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันค่ะว่าโชคลาภของปู่ท่านจะให้มาแบบไหนด้วยท้ายคลิปหยิบมาฝากของรวยโชคนะคะ ท้ายคลิปหยิบมาฝากโชคลาภของรวยโชควันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ แล้วนะคะ วันที่ สามสิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วค่ะ นี่นะคะ ท้ายคลิปหยิบมาฝาก ท้ายคลิปหยิบมาฝากของรวยโชคนะคะ รวยรวยรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ เป็นอักขระยันต์ของแม่นางกวักนะคะ อักขระยันต์ของแม่นางกวัก รวยโชคก็เลย หยิบ อักขระยันต์สวยๆนะคะ มีตัวเลขสวยๆ เผื่อเป็นโชคเป็นลาภนะคะ เผื่อเป็นโชคเป็นลาภเอามาฝากนะคะ ในงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ก็สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ รวยโชคก็ หยิบมาฝากนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปทุกคำนะคะ ก็โชคลาภก็ขึ้นอยู่กับ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ใครเห็นตัวไหนแบบไหนประมาณไหนก็ เม้นบอกกันมาได้นะคะ แบ่งบุญแบ่งโชคแบ่งลาภกันนะคะ เพื่อเป็นรวยโชคก็เป็นสื่อกลางสะพานบุญให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับดูรับชมก็ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีชัยคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่ณวัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อัมไพวันแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นองค์ปู่ฤาษีพระครูบาชัยนรงค์วชิโรภาโส องค์หลวงพ่อพระงาม องค์หลวงพ่อพระบันดาล แล้วก็ องค์ปู่องค์ย่าท้าเสด็จของเรานะคะ สาธุสาธุนะคะ ให้เรามีโชคมีลาภมีโชคมีชัยนะคะ โดยโชคจะลงเป็นภาพนิ่งให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็รวยโชคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้รวยโชคด้วยนะคะมีคลิปอะไรใหม่ๆรวยโชคก็จะรีบนำมาลงให้ดูเลยนะคะรวยรวยรวยกันทุกคนทุกท่านค่ะกวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภนะคะสวัสดีค่ะ